ขอดูสคริปต์หนะคะขอสคริปต์ทุกคน และช่วงสุดท้าย
ไหน อันนี้
แลกคำอธิษฐาน
อ่ะก็คือ
ทีมงานจะมีสลากมาให้เป็นชื่อ member ทั้งหมด 7 คน ให้แต่ละคนจับฉลากขึ้นมาได้ชื่อใครให้อธิษฐานหรืออวยพรให้
ขึ้นมา
member คนนั้น สลากสุดท้ายที่ไม่มีคนจับได้จะเป็นของพี่ไมค์และทีมงานจะโทรหาพี่ไมค์เพื่อให้อธิษฐาน
สลากสุดท้าย พี่ไม ค์
หรืออวยพรให้ member คนอื่นนั่นเองนะคะ everyone
ไปฮะมาจับเลยฮะ
ก็ มาจับกันเลยจ้า
อย่ามา
อ่ะ
ก็ปกติก่อนที่เราลอยกระทงเราก็จะอธิษฐานแบบว่าขอให้แบบ
อือหือ
ช่วยเราหรือไม่ก็ขอให้เอาสิ่งไม่ดีเนี่ยออกจาก
ขอนู่นขอนี่
ออกไปเออ
เราไป ใช
ก็คือถ้าเราจับชื่อใครเราต้องอธิษฐานให้คนนั้นใช่ไหม
่ ให้คนนั้นใช่
ให้คนนั้นออกไป
ก็บอกว่าเอ้ยเราขอให้คนรอบๆเอ้ยขอ
ให้คนนั้นออกไป
ตัว
ให้สิ่งไม่ดีรอบๆตัวเธอหายไป
หายไป
อ่าหายไปเลย
ปิ้งไม่เหลือใครเลย
ตัวเธอก็หายไปด้วย
เราก็ไม่เหลือ
ไม่เหลืออะไรเลยไปจับกันเถอะ
ไหนอะกระดาษ โอเค
สลากอยู่ในมือพี่ละ
โอ้
อ่ะ
ผมก่อนก็ได้
คุณโจรินคัมภีรพันธ์
เอาเบอร์ 4
เบอร์ 4โจได้อธิษฐานให้เฮนน่าค่ะ
ไฮโร
โอ้
เซนโบ
โอเค
อ่ะ
เดี๋ยวอธิษฐานเลยเหรอ
ก็ มีกระทง CG ต้องมานะนี่คือกระทง
แปะ
เอาเลยนะเออเอาเลย
ถ่ายแหละ ก็เนื่องในวันลอยกระทงปีนี้นะคะก็อยากจะขออวยพรให้น้องแฮนนาโรเซนบูมนะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ อยู่ประเทศมาทำงานและใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยให้มีความสุขหรือว่าคิดถึงบ้านคิดถึงพ่อคิดถึงแม่อะไรเงี้ยก็ ขอให้
ร่ำรวยร่ำรวย
ร่ำรวยร่ำร
เอาอะไรเอาอะไรอีกเอาอะไรอีก
วย
ขอให้งาน
ใช่
อ่
เยอะ
ขอให้งานเยอะๆอ่ะ
าได้ เอาอะไรอีกเปล่า
ๆขอให้แบบว่ามีงานมาเรื่อย
อ่าได้
ขอให้มีงานมาเร
ขอเองเลยไหื
เอาอะไร
่
ม
เอาอะไรเอาอะไรอีก
อย
ๆขอให้แบบ
เอาอะไรอีก
ๆเอากระทงไปขอเองอ่ะ <laughs> ก็นั่นแหละก็อยากให้น้องมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ
เอาอะไรอีกเปล่าก๋วยเตี๋ยวไหม
เออได้นะแล้วก็ใส่ลูกชิ้น
ขอให้ได้ก๋วยเตี๋ยวเอาไป
อร่อยค่ะ
อร่อย
Thank you 감사합니다 감사합니다
ก็ให้คนที่
แฮน
มา
อวยพร
น่า
หนูเลย
ฮาน่าอืม
เอาเบอร์พี่โจเอาเบอร์อะไรหนูเอาเบอร์5แล้วกัน
สี่ ประหยัดไฟใช่ไหม
ใช่
แอนได้อวยพรให้น้องพันธุ์ค่ะ
เหมือนรู้
คนลุก
คนโลกกัน
ควันหลัก
ตั้งนะโมสามจบนะมือเน่สีสีวันดีเนาะ
ไว้ได้นะอวยพรเป็นภาษาลาวไหมสะดวกเปล่าเออ
มา ค่ะ
โอ้
วันลอยกระทงปีนี้ขออวยพรให้พันปังปังปุริเย่เอเฮจุกรและก็ขอให้งานไหลมาเรื่อยๆเงินเข้ามาเรื่อยๆให้ผู้ใหญ่เด็ก
อ๋อ
everyone เอ็นดูพันเยอะๆนะคะยกเว้นฮาน่าคนเดียวก็พอไม่เอ็นดู
ไม่ต้องเอ็นดู
<laughs> แล้วก็นั่นแหละขอให้ ประสบผลสำเร็จปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นอย่างเช่น
เช่น
เช่น
รู้ๆกันอยู่เนาะ
เออ
แล้วก็ กดไลค์กดแชร์ให้พันเยอะๆเขาทำ YouTube ไง
เออ
อ่า
ก็ฝากช่องพันด้วยก็ทำ
อ่า
vlog ทำ work อะไรแล้วก็ขอให้ สวยๆกว่านี้
โอ้
แล้วตอนนี้ไม่สวยเหรอ
สวยๆ ไปเรื่อยๆ เออ สาธุ
สาธุ
ลอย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 
ลอย
จบ
ต่อไปค่ะเลือก4 5ไปแล้ว
4 5อันเอาเบอร์หนึ่งเลยเบอร์หนึ่ง
number one
คนที่พันอวยพรก็คือพี่ไมค์
ไม่อยู่
เจเจเหรอ
ซึ่งดูอยู่
ดูอยู่
ไม่เชื่อหรอว่าพี่ไมค์
สมมติว่าดูอยู่อะสมมติว่าดูอยู่
สมมติดูอยู่เดี๋ยวดูย้อนหลัง
นี่นะเนาะกระทงเป็นหน้าพี่ไมค์ฝากแปะด้วยนะคะทุกคน
หน้าแบบ
ก็ <laughs> อวยพรให้พี่ไมค์ในวันลอยกระทงก็ขอให้เจเจ เป็นผู้หญิงที่แข็งแรงแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆสร้างแบบว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะของวงอะเป็น
เป็นเสาหลัก
เสาหลัก
ใช่เป็น
เสาหลักไฟเป็นปูน
เป็นเสาหลักของวง แล้วก็ ขอให้การงานปังๆสวยวันสวยคืนเงินทองไหลมาเทมาผู้ใหญ่รักเอ็นดูงานเข้าไม่เว้นวันจนไม่มีวันพักเลย <laughs> แล้วก็ขอให้ เจเจ มาสายน้อยกว่านี้
ให้มาเร็ว
ให้เจเจมาเร็วๆแล้วก็ขอให้ตั้งนาฬิกาปลุกกี่ครั้งก็คือตื่นตั้งแต่ครั้งแรกเลย
ใช่ตื่นมาแล้ว fresh เลยตื่นมาแบบ
แรงแรงใช่ นั่นแหละแล้วก็
นั่นแหละเป็นพี่ไมค์แบบนี้ตลอดไป
ใช่
เขาว่าคงชื่อไมค์ตลอดไปแหละ
ใช่
ลอย
เย่
ตามพี่ไมค์ปะ
ซึ่งตอนนี้พี่ไมค์ก็อยู่กับเราแล้ว
โอเค
ตั้งแต่
อันนี้
ยาแซ
สวัสดีคุณไมค์
พี่ไมค์
เลือกเบอร์มาพี่ไมค์
พี่ไมค์เลือกเบอร์มาเพื่อที่จะให้อธิษฐาน
มี2 3กับ6ปะ
2 3 6เหรอ
6 7ด้วย
6 7ด้วย
2 3 6 7
ด้วย โอเคก่อนจะไปอธิษฐานนะคะก็ อยากบอกคนในไลฟ์ว่า ขอโทษใน4EVE ด้วยนะคะพวกมันเสียงดังกันมากเลยนะคะ
แย่ละ
ลำโพงดีไงลำโพงดี
ไม่จริง
คุณนี่ใส่ร้ายป้ายสี
ฉันดูไลฟ์อยู่ฉันเห็น
แย่ เร็ว
โอเคเมื่อกี้เหลือ2
3 6 7
อืม
โอ้ยรีบ
7ก็ได้7ก็ได้
โอเค7พี่ไมค์ได้อวยพรให้โจลินจ้า
โจลินคำ
คุณโจลินจ้าเหรอ
ว่าไง
<laughs> ก็ขออวยพรให้คุณโจลินจ้านะคะ มีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงขอให้โจลิน แข็งแรงกว่านี้นะคะใน ความหมายที่ดีนะ เออ แล้วก็เรียกว่าอะไร ขอให้โจลินรวยๆขอให้เงินเยอะๆ ขอให้แบบรู้สึกว่ามีเงินเหลือใช้แบบ ไม่ต้องคิดอะไรก็จ่ายเงินได้อะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็
วันนี้ให้อยากให้เพื่อนจ้างเลย
ขอให้โจลิน happy แหละหลักๆแล้วว่า เจริญเจริญนะโจลิน4EVE
สา
ครับ
ธุ
พี่ไม้ลอยกระทงบลูทูธเร็ว
ลอยเร็ว
ลอยมาลอยมาเดี๋ยวเตรียมรับเดี๋ยวเตรียมรับ
ทำเสียงกระทงลงน้ำด้วยฟิว เร็วเร็ว
แฮนน่าถือกระทงให้หน่อยดิ
อ่ะ
อ่ะ
อ่ะถือ
อ่ะรอ
แฮนน่าฉันขอหน้าพีคๆแฮนนี่ ฉันขอหน้าพีค
นี่ไงรอเก็บกระทงอยู่
จุดเทียนแล้วนะ
อ่ะจุดเทียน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 นี่อ่ะจุดเทียน
อ่ะกำลังรอแล้วกำลังรอแล้ว
อ่ะ
หนึ่งสองสามลอย
อ่ะ
ลอยไปโดด
เก็บตังค์ เย้เก็บตังค์ที่ไหน
อ่ะ อ่ะเป็นยังไงพูดถึงแฟนๆหน่อย
เป็นไงบ้าง
ไม่ได้มาวันนี้เนาะคิดถึงไหม
เหงาปะ
ไม่เจอตั้งวันหนึ่งวัน
นิดนึง
พี่ไม้บอกทีละคำถามได้ไหม
แต่ว่านี่ดูไลฟ์จริงๆนะแล้วพอเห็นไลฟ์แล้วก็คือแบบโอ้
แล้วก็เบรกปาก
หายคิดถึงอ๋อ
อะไรเงี้ยดูแล้วเสียงดังกันจังวะอะไรเงี้ยแต่ก็ดีดีดีสนุกดี
แบบอีพวกนี้
สนุกดีสนุกดี
สนุกดี
พี่ไม้ได้ยินที่หนูอวยพรให้ไหมเนี่ย
ฮะ
ได้ยินที่อวยโอเค
ได้ยินได้ยินพันบอกว่า เออพี่มายไม่ดูอยู่หรอกไม่เชื่อพี่มายไม่ดูอยู่หรอก พี่แข็งแรง
ขอให้แข็งแรงกว่านี้
แย่แล้ว
อ่ะฝากอะไรให้แฟนๆไหมพี่ไม้
อวยพรให้
อวยพรแฟนๆหน่อย
อวยพรแฟนๆเหรอ
ใช่
เออ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ รอดพ้นโควิดเนาะทุกๆคนเลย แล้วก็ เอิ่ม ขอให้ได้ออกไปใช้ชีวิตถอดแมสกันไวๆนี้
จริง
นะคะ
เย้
เย้
thank you นะ
บ๊ายบาย
เจอกันค่ะจุบูจุบู
เบาๆบ้างพวกมึงอ่ะเสียงดัง
อ่ะทุกคนส่งท้ายส่งท้ายพี่ไม้แต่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 
บาย บาย
เอาเขากดวางเองเลย
ไม่ฟังแล้ว
โอเคเหลือเบอร์อะไรนะ
2 3
6 โอเค งั้นเอาเลข2แล้วกัน เพราะว่าเกิด 22
โอเคแต่ออมได้อวยพรให้อาอายค่ะ
อะไรคำรามทำไม
คำรามทำไม
อ่ะ จุดกระทงขึ้นมา
อ่ะจุด รีบจุดเดี๋ยวเทียนก็ดับ
อีนี่มีนี่มาเลโม่เราเสกเสกเสก
นกบิน
ก็
ตกใจ
ไม่ เราเป็นพี่เป็นไก่
เอามาหนึ่งสองสามปัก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 
พอแล้วพอแล้ว
ก็อวยพรขอให้น้องเล็กของเรา อาฮินะคะ ขอให้อาฮิ มีความสุขมากๆ แล้วก็เป็นเด็กที่เก่งแบบนี้ไปเรื่อยๆ สวยๆ เลิกแปลก แล้วก็ แบบว่าเลิก มองหน้าพี่เวลาหลับสักที แล้วก็เลิกถ่ายลง story ถ้าเลิกถ่ายรูปถ่ายคลิปตอนพี่หลับแล้วก็เลิกขำเวลาพี่ตื่นขึ้นมาแล้วก็ขำแบบเล่นใหญ่มาก
อันนี้อวยพรหรือว่าอันนี้ห้ามนะอันนี้คืออะไรนะ
นั่นแหละ ก็ขอให้อาอายมีความสุขมาก ๆ ค่ะ เก็บตังค์
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่วันเกิด
ไม่ใช่วันเกิด
ทุกคน นี่คือพี่ออมตอนจะหลับ
มันแกล้งอ่ะ ไม่อยากนอนใกล้ๆมันแล้วอ่ะ
อยู่ในกองพี่ออมหลับ พอทีมงานเรียกตาออมตาออม
เอาอัดคลิปให้หน่อยดิ
นี่มันเป็นเทคนิคในการที่จะเอาปากเนี่ย ดึงหนังตาให้มันเปิด นะเอาละมันจะเปิดอย่างเงี้ยเป็นเทคนิคทำถูกแล้วเพื่อนกูเก่งที่สุด
ไม่ทุกคนเคยแบบว่านอนแล้วรู้สึกวิญญาณออกจากร่างปะมันแบบใจหายหรืออะไรสักอย่าง
ดูด
เหมือนวิญญาณแบบมันถูกดูดอะแล้วแบบ อย่างเงี้ยเหมือนกลับเข้ามา
ฟื้น อ่ะต่อไป
อ้ายทำแย่มากเลยอ่ะ
อ่ะไอเลือกเบอร์ใช่
ไออวยพรให้ฝ้ายปะ
เออใช่
ไม่ออมยังไม่ได้รับเลยต้องอาไอสุ่มอีกเบอร์หนึ่ง
เฮ้ยพี่แต่ถ้าไอสมมติว่าไอได้พี่ออมอ่ะแล้วไอ
งั้นก็อวยพรให้ฝ้าย
ก็อวยพรให้พี่ฝ้ายไปเลยไหม
โอเคเราพี่ฝ้าย
ใช่มันก็ต้องตามนั้นอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
เออว่ะพี่คิด
อ่ะ
โอเคครับ ถือกระทงขึ้นมา
กระทงขึ้นมา
ก็ พี่ฝ้ายคุณกล้วยของเรานะคะ ก็เป็นสาวเชียงใหม่ ก็ ขอให้พี่แข็งแรงแข็งแรงสุขภาพดี ขอให้มีความสุข ขอให้แบบว่า มีรอยยิ้มเยอะๆ พบเจอแต่แบบคนดีๆ มีแต่คนดีๆ รอบตัวอาจจะพักเราหาย ขอให้เจอคนน่ารักน่ารัก เจอคนดีๆ ขอให้มีคนรักเยอะๆ อะไรอย่างนี้ ขอให้รวยๆ ขอให้สวยๆ ขอให้ปังๆ
โจเราต้องเบรก
ไม่มีใครเบรกเลย พี่หมายไม่อยู่ไม่มีใครเบรกเลย
ไม่มีใคร
ก็นั่นแหละ ก็ขอให้มีความสุขมากๆ ขอให้มีรอยยิ้มเยอะๆ ค่ะ
เย้
อร่อย
ย
ก็พี่ออมขอให้พี่ออมสดใสได้เลยอย่างนี้ต่อไปเป็น energy พลังบวกให้ทุกคนต่อไปนะครับแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็พักผ่อนเยอะๆนะฮะเวลา ขอให้หายแพ้ขนแมว อยากจริงๆอยากให้หายแพ้ขนแมวมากเพราะพี่ออมชอบเล่นแมวแล้วก็แพ้ขนแมว
แต่ว่าแพ้เธอได้ใช่
เอ้ยแพ้ได้
เอ้ย
แล้วขอให้รวยๆปังๆเฮงๆงานเข้าเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะสุขภาพแข็งแรงต่อไปจ้า
เย้